คุณผู้ชมเคยไหมนะครับกับการที่เราจำเป็นที่จะต้อง ไปนอนในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก หรือว่ารีสอร์ท สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของที่คนเก่า ซึ่ง เราอาจจะต้องมีการใช้เหรียญเนี่ยวางไว้บนหัวนอนเพื่อเป็นการซื้อที่หรือเป็นการ บอกกับเจ้าที่บริเวณนั้นนะครับว่าเรา มาขออาศัยหรือขอ นอนพักนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในเกมนี้นะครับจะหยิบยกเรื่องราวตรงนั้นมา เล่าให้มันหลอนกว่าเดิมนะครับก็คือเป็นการที่ เราเนี่ยย้ายเข้ามาที่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับ แต่เราก็กลับพบได้ว่ามีเสียง ดังออกมานะครับ เป็นเสียงเคาะที่ดูเหมือนจะเคาะที่ประตูเอ่ยเคาะที่รอบๆห้องเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับว่า มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนนะครับสำหรับเกม Night Knock นั่นเองนะครับเสียงเคาะในยามค่ำคืน เพื่อเป็นประสบการณ์ที่ดีก็ ปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่หูฟังให้เรียบร้อย ก็คือเราเนี่ยนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับแล้วก็กำลัง แกะกล่องแล้วก็เรียงของอะไรอย่างงี้นะแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ จะต้องทำก่อน ให้รู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านเรานะครับโอเคดูเหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะ นี่นะครับ มาแล้วคุณผู้ชมกดแท็บค้างได้นะครับดู list ที่ เราจะต้อง ทำนะครับสำหรับ การที่จะมาพักที่นี่ก็คือเหมือนเป็นการ เคลียร์พวกขยะหรือทำความสะอาดห้องอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเตรียมถุงดำเก็บพวกขวดน้ำ แล้วก็ขวดโซดาแล้วครับแล้วก็เอาไปทิ้ง ที่ ถังขยะนะครับอยู่ใกล้ๆกับห้องครัวนั่นเองตามนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะต้องหาถุงดำก่อนนะคุณผู้ชม เราก็เรียงของไปได้เยอะอยู่นะ นี่นะครับขวดหล่นอยู่เดี๋ยวต้องไปหาถุงดำก่อนนะคุณผู้ชม คนเก่าที่เขาไม่ได้ทำความสะอาดไว้ให้เราก่อนเลยเหรอวะ แล้วหมอกๆนี่คืออะไรอะ ทำไมมันดูแบบมองยากแปลกๆอันนี้ คืออะไรอะ อ๋อขั้นตอนการทำสเต็กนะครับ ดูเหมือนว่าจะได้ทำอาหารด้วยหรือเปล่านี่ น่าจะได้นะ เดี๋ยวทรงละเนี่ยหยิบมีดได้ด้วย ผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ทำอาหารนะคุณผู้ชม เอาเรื่องจัด ก่อนอื่นนี่คือถุงดำอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่นะครับน่าจะต้องไปทิ้งในนี้ หาถุงดำก่อนคุณผู้ชม ตู้เย็นดูนี่มีอะไรกินบ้างอันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเนื้อนะครับโอเคเนื้อ ก็เป็นของที่ทำสเต็ก สำรวจห้องก่อนนะ อ้าว อันนี้ประตูออกไปนอกห้องเหรอ ทำไมมันล็อกไว้อะ ดูห้องนี้ก่อนนะอันนี้โอเคอันนี้ห้องที่เราออกมา อันนี้ห้องซักรีดแล้วก็เก็บของอะไรอย่างงี้นะครับมีพวก เสื้อผ้าเราแล้วก็น้ำยาซักผ้าอะไรอย่างงี้เครื่องซักผ้าด้วย อันนี้ห้องน้ำได้เลย ใช่เลยครับผมห้องน้ำนั่นเอง มีชงทิชชู่อะไรว่าไป มีโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นกระป๋องขยะนั่นเอง ผมสงสัยวันนี้อ่ะแต่น่าจะเป็นประตูออกไปนอกห้องนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องออกไง ทีวีเปิดไว้ด้วยซึ่ง ขาวโพลนไปเลย แล้วก่อนนะถุงดำอยู่ไหนนะคุณผู้ชม ห้องนี้ไม่มีไฟเหรอ ดูมืดๆแปลกๆนี่ไง เปิดได้วะ แต่ไม่มีอะไร แสดงว่า ตู้เก็บของในห้องครัวก็ต้องเปิดได้ดิหรือว่าอันนี้ หรือว่าอยู่ในนี้วะ ไม่เปิดไม่ได้นะครับแสดงว่าอาจจะต้องอยู่ในนี้หรือเปล่า ผมพยายามไล่เปิดก่อนไม่ได้ว่ะทำไมเปิดไม่ได้อะ เหมือนที่อะไรที่เราจับต้องได้จะเป็นแบบขอบขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ดูใหม่ก่อน อ๋อโอเค หยิบได้เลยนี่ว่าอ๋อหยิบถุงขยะมาใส่ ในถังขยะได้เลยผมก็นึกว่าจะต้องเตรียมถุงดำก่อนไม่ต้องนะครับ โอเค หยิบแล้วก็ไปโยนใส่ได้เลยนะครับ ก็ไปเดินหาถุงดำตั้งนานเว้ยเลย กด Q เพื่อขว้างได้ด้วยนะครับ แต่ถ้ากด F เนี่ยเป็นการปล่อยไปเฉยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีปะโอเคห้องน้ำไม่มีขยะครับ ห้องนี้มีปะวะไม่มีเนาะ โอเคไม่มีคุณผู้ชม เห็นห้องเราอันหนึ่งเนี่ย ห้องเรามีอันเดียวนะครับ ขวดพลาสติกหนึ่งใบ โยนเลยผมแม่นอยู่แล้วเอาไม่ลง เว้ยเลย นี่เต็มเลย น่าจะของคนเก่ามากกว่านะไม่ใช่ของเรานะ เพราะเราแบบน่าจะเพิ่งมาถึงอ่ะ โหยแม่นจัดครับ เอาไปอีกดอกไปโอ้โห3แต้มแล้วเนี่ย เอ้ยมีชิ่งด้วย เอาไป4แต้มมาอันนี้สวยจัด หมดยังอ่ะ เหมือนจะยังหรือเปล่า เอ้ยอ๋อนี่ไงตรงนี้อันนึงผมจำได้เนี่ย อันนี้น่าจะชิ้นสุดท้ายนะครับ เฮ้ยมีคนเคาะประตูอ่ะ เนี่ยประตูหน้าห้องจริงด้วยนะใครวะ สวัสดีครับ ใครเพื่อนบ้านเหรอ เอ็ดเคสักสองแขนเลยวะ แขนซ้ายนี่สักทรงองค์นารายณ์ปะเนี่ย แขนขวานี่น่าจะองค์จักรพยัคคี อะไรต่อไม่รู้นะคุณผู้ชม เฮ้ยเพื่อน ฉันคิดว่าจะมาทักทายนายสักหน่อยนะ นายนี่เพิ่งเข้ามาที่นี่เลยใช่ไหม อ๋อใช่ครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองอ่ะกำลังพยายามที่จะ จัดข้าวของให้เรียบร้อยอยู่นะครับ อ๋อใช่ครับ ไม่ทราบคุณต้องการอะไรหรือเปล่าครับ เราต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีก่อนนะคุณผู้ชมต้องตอบแบบดีๆก่อนเลยครับ ดีเลย ผมได้หวังว่าคุณจะปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้นะ ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ หวังว่าอย่างนั้นเหรอครับหมายความว่ายังไงครับเนี่ย อ๋อได้แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะเข้าที่นี่ได้แบบโอเคเลยอะ เฮ้ยพูดแปลกๆอย่างนี้ต้องถามซะหน่อย อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ที่นี่ได้นานนะครับ น้องได้ตอบไปว่า ผมได้มีวางแผนว่าจะอยู่ที่นี่แบบยาวๆอยู่นะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องออกไปจากที่นี่นะ โอเค อ๋องั้นเดี๋ยวผมจะรอดูแล้วกันครับ ผมก็เดินไป เสียงเท้าที่ไปทางซ้ายนะคุณผู้ชม เป็นเพื่อนบ้านที่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าเป็นการ มาทักทายเรานะครับเพราะว่ารู้ว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่อะไรอย่างงี้ โอเคมาทำงานกันต่อนะคุณผู้ชม เหลืออะไรบ้างวะเนี่ย แกะกล่องนะครับแล้วดูเหมือนจะต้องเรียงหนังสือเข้าไปที่เชลฟ์นะ ซึ่งกล่องอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเรียงเข้าตรงนี้นะครับ โอเค ชอบอ่านหนังสือด้วยเนี่ย หมุนได้ด้วย โอ้โห ดืดขนาดนี้เลยเหรอวะ ต้องใส่ตรงไหนอ๋อ โอเคมีร่างให้เราอยู่ละเราก็จิ้มไม่โดนเฉย อือหือยากอยู่นะเนี่ย โอเค แล้วช่องว่างๆนี่คือเราเว้นไว้ทำไมวะ แยกหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่มีหนังสือโป๊เลยว่ะแม่งเอ้ย อันนี้นะคนดีเกินไป โอเค มีแต่หนังสือแบบ ดูท่าจะจริงจังน่าดูนะครับ โยนแม่งเลยเอาไม่เข้า โยนยังเข้า เล่มสุดท้ายนะครับ เอาเหลืออีก2เล่มนี่หว่าคุณผู้ชมโอเค อันนี้เล่มสุดท้ายของจริงครับ เรียบร้อยเฮ้ย มีใครมาเคาะประตูอีกแล้วครับ อยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้กี่โมงละทำไมเคาะประตูบ่อย เฮ้ยมีอะไรวะเพื่อน มึงมาชวนคุยบ่อยจังวะ เออเพื่อน นายเนี่ยเคยนับประตูที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นายหรือเปล่าวะ ก็ไม่นะทำไมกูต้องทำแบบนั้นด้วยวะ นี่มันเป็นคำถามที่แปลกมากเลยนะเพื่อน ถามว่า ทำไมเราต้องทำแบบนั้นดีกว่า มึงเพี้ยนปะเนี่ย ก็ไม่มีเหตุผลหรอกเพียงแต่บางครั้ง ผู้คนก็ลืมไปว่ามันมีมากแค่ไหนนะ เราก็ได้ขำไปอะ <laughs> เว้นก็แต่ว่าห้องของฉันจะย้ายไปไหนนะ ฉันคิดว่ามันก็น่าจะโอเค นี่ นายกำลังจะพูดอะไรอยู่เนี่ย เออวะมันกำลังจะพูดอะไรวะคือตัวเราก็ตอบไม่ถูกไอ้นี่ก็ถามคำถามอะไรแบบแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แค่ หากว่าคุณรู้สึกว่า มีบางอย่างผิดปกติก็อย่าไปแบบเพิกเฉยมันแล้วกัน นายเป็น คนที่ใจดีจริงๆนะ แต่เราก็อยากรู้อยู่ดีว่า เขากำลังหมายถึงอะไรนะครับโอเคตามนั้น ฉันไม่ อะไรวะ เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนจะพูดไม่ได้หรือปะไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยหรอ แล้วเรา ชื่อแซ่เราก็ไม่รู้ด้วย รู้แค่ลักษณะกับคำพูดแปลกๆเฉยๆนะครับ อยู่ห้องตรงไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าเราจะได้ออกจากห้องหรือเปล่านะ นั่นไงผมก็ว่าอยู่ว่าห้องนี้มัน ไม่มีไฟนะครับท้ายเราก็ต้องมาซ่อมอยู่ดี กด E ค้างนะครับถอดหลอดออกมาก่อน แต่ต้องเปลี่ยนหลอดใหม่อ๋อ ขยับได้เลยดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่หลอดไม่ได้ขาด ต่อไปก็เป็นการ ซักผ้านะคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ผ้าอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ในห้องนี้แหละเห็นแวบๆด้วยไง ต้องเปิดฝาก่อนปะ อ๋อเอาเลย เอ๊ะมึงยัดไปทั้งตะกร้าเลยนะอ๋อไม่ใช่40 พอวินะครับโอ้ยซักโคตรเร็วเลยว่ะ ฮะ เสียงเคาะประตูอีกแล้วคุณผู้ชมครับ ยังไงกันวะเนี่ย มึงเอาประตูห้องกูไปเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยละหน้าเดิม มึงไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอวะ อ๋อห้องเราอยู่สุดทางด้วยนะครับมึงห้องนี้ปะเนี่ยแต่ไม่น่าใช่เพราะว่า เวลาปิดประตูมันจะเดินไปทางนู้นนะครับแสดงว่าห้องมันน่าจะอยู่ทางนู้นแต่ที่เรารู้คือมึงว่างหรือเปล่า ถามจริงนะเพื่อน นายเคยฝันถึงตัวเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวนายเองหรือเปล่า คือมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเติมเยอะหรือว่าอะไรเนี่ยดึกๆแล้วแบบคึกหรือว่าไง แม่เอ้ยขยันเดินมาถามกูซะด้วย แล้วห้องอื่นน่าจะแบบ ไม่มีใครคุยกับมันอยู่แล้วอ่ะมันก็เลย เห็นไอ้เหี้ยนี่มาใหม่ก็เลย มาชวนคุยแม่งดีกว่ามันน่าจะแบบเปิดประตูมาคุยกันมันได้ตลอดอะไรเงี้ยเหี้ยแม่งดีดแน่กูว่าจะทรงแล้วเนี่ย เราก็เลยพูดว่า โอเคเพื่อนถามจริงนะ นายเดี๋ยวต้องการอะไร เฮ้ยเพื่อนนี่แม่งดึกแล้วนะเว้ยมึงเนี่ยช่วยแบบ เลิกเคาะประตูสักทีแล้วก็เลิกถามคำถามที่แบบ น่าขนลุกแล้วก็ไร้สาระด้วยนะเพื่อน จะพูดอะไรดีวะ แล้วถามมาดีกว่าว่ามันต้องการอะไรนะครับ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องการหรอก มีเพียงแค่ความอยากรู้เท่านั้นเองอะ อยากรู้แค่ว่านายเนี่ยเคยรู้สึกเหมือนว่าตัวนายเองเนี่ย ไม่ใช่ตัว ของนายเองหรือบ้างหรือเปล่า งงไหมคุณผู้ชม ถ้างงก็งงต่อไปนะครับหยอกหยอกก็คือมันถามเราว่าเราเนี่ยเคยรู้สึกว่า ตัวเราเองไม่ใช่ตัวเราเองไหมเหมือนแบบ มี นิสัยที่เปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เลยบอกว่า ไม่นะ เพราะนี่มันฟังดูแบบบ้าไปหน่อยอะแล้วเราก็เลยถามว่า มันเนี่ยไฮยาหรือเปล่านะครับ แบบ เติมมาเต็มอะไรเงี้ยแหละไอ้เหี้ยแม่งแบบคำถามเดียวกับที่ผมถามไปตอนแรกเลยนะว่ามึงเติมหรือเปล่าเพราะดูทรงมึงแบบ เพ้อเจ้อชิบหาย แล้วก็ข้อ2นะครับฟังนะ ไม่ว่านายจะชอบอะไรแปลกๆก็ตาม อย่าให้ เราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องที่มัน สนใจอยู่เลยนะครับโอเค อยากถามมันเหมือนกันว่ามึงดีดหรือเปล่า ให้ยาเหรอเพื่อน ไม่นะกูแค่มีสติ มากกว่าคนส่วนใหญ่เท่านั้นเองอ่ะอันนี้จริงปะเนี่ย นี่ดูท่าทางมึงตอบด้วยความมั่นใจมากเลยเนี่ย เราเลยบอกไปว่าอย่างนั้นน่ะก็ดีเหมือนกันอ่ะงั้นมึงไป สำนึกถึงความคิดตัวเองที่อื่นแล้วกันไอ้เหี้ยไล่นะครับ ก็ได้เพื่อนกูจะทำอย่างนั้นแล้วกัน แต่กูก็ต้องมั่นใจด้วยว่ามึงก็ จะต้องไป ตระหนักถึงความคิดเหมือนกับกูอ่ะ เราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ มึงไปแล้วไอ้เหี้ยเพ้อเจ้อชิบหาย ดึกๆนะเพ้อ ผมว่าน่าจะเล่นยาแหละเดี๋ยวส่งแล้วอะคนบ้าอะไรมึงมา เดินมาทีเคาะ ประตูทีถามคำถามแปลกๆทีอะไรกับแม่ก็ไม่รู้ พลาด ไอ้เหี้ยหรือว่ากูดูดยาวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เนี่ยพอคุยกับคนบ้าแล้วเราก็จะบ้าไปด้วยนะครับ อะไรอ่ะแม่งมายืนกลางแขนดำๆครับ หายแล้ว ไม่น่าไปยืนใกล้คนบ้าเลยคุณผู้ชม โอเคครับ เอาสเต็กออกมาจาก ช่องฟิตก่อนแล้วกันตอนนี้ มันจะ หิวข้าวนะครับ คุยกับคนบ้าเยอะไปหน่อยเริ่มหลอนๆแล้วนี้คุยแล้วกูโยนไปที่ซิงค์ได้ยังไงเนี่ย อ๋อล้างเนื้อล้างเนื้อถ้าเนื้อให้ดีด้วยความเป็นจริงไม่ต้องล้างก็ได้นะ คว่ำไปแล้วกันโอเคแม่งหมุนยากมากเลยคุณผู้ชมยังหนืด โอเคแล้วเราก็ดูคำแนะนำที่ ตรงนี้นะครับก็คือเอาสเต็กไปทอดโอเคแล้วก็ใส่จานรอไว้หลังจากนั้นก็หั่นผักนะครับแล้วก็ใส่จาน ไม่ยากว่ะชิวๆนะนี้โอเค40 กว่าวิเหมือนกันนะครับพอๆกันซักผ้าเลยอะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แหละหรือกูหล่อนวะเนี่ย เราเติมมะวะ เฮ้ยเราขอรัวด้วยแปลกๆรอบนี้นะ อุ้ย เหี้ยใครอีกเนี่ย คนแถวนี้แม่งเป็นอะไรกันวะมึงขยันชวนคุยซะด้วยนะ นี่มาจากห้องตรงข้ามเลยหรือเปล่าครับ โอ้ยมันหอมจังเลยอ่ะนายกำลังทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราก็เลยบอกไปว่าเรากำลังทำสเต็กอยู่นะครับ โหย น่าอร่อยมากเลยอ่ะขอกินบ้างดิเราก็บอกไม่ได้ โหเพื่อน ขอนิดเดียวเองอ่ะคำเดียวก็ได้อ่ะ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรทั้งวันเลยอ่ะ เราก็เลยบอกไปว่า นั่นมันไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ เอาล่ะถ้างั้นฉันขอไปหยิบอย่างอื่นแทนได้หรือเปล่าเนี่ย หยิบอะไรวะ เหมือนไปหยิบอะไรมาให้เราไม่รู้นะคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่อยากได้กูจะกินข้าว มันลืมเลยทำอะไรต่อหั่นผักนะครับ โยนไปก่อนเลยแต่ก็อย่างละลูกพอนะ ไม่ต้องกินเยอะนะครับผัก เราเขียงอยู่ไหนวะ โอ้ อ๋อ แค่ผ่านมีดไปก็คือเป็นการหั่นแล้วโอเค ชีวิตจริงง่ายก็ดีดีนะ ไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรเยอะแยะนะครับ โอ้ยหั่นสวยซะด้วยนะ โอเคครับเรียบร้อย ไม่ต้องมีใครเคาะประตูแล้วนะ เพื่อกินข้าวนะ โอเค วางก่อนนะครับ อ๋อ นี่โลกที่เราอยู่มันมีแรงดึงดูดหรือเปล่าเนี่ยทำไมเตียงเอ้ยมันเป็นจานกูเอียงขนาดนี้ กินเสร็จเดี๋ยวแม่งต้องมาอีกอะแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าเราซัดหมดแล้วนะครับ เฮ้ยรอบนี้ไม่ใช่เสียงเคาะประตูแต่เป็น โทรศัพท์โทรเข้ามาเลยนะครับ เมนูเนื้อเดิมๆกิจวัตรชีวิตเดิมๆนายเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปอย่างนั้นเหรอ เราก็ตอบได้สองอย่างนะครับว่านี่มึงเป็นใครเนี่ยกับ มึงรู้ได้ยังไงนะครับ ถามว่า มันรู้ได้ยังไงดีกว่า มันก็ได้บอกว่าเพราะว่ามัน เคยมาที่นี่ก่อนนะครับ เราก็เลือกตอบได้สองอย่างก็คือ นี่นายกำลัง แอบมองฉันอยู่หรือเปล่ากับ นี่มันโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ เราต้องถามไปก่อนเพื่อมันแบบหลุดปากตอบออกมานะครับ ดูอย่างนั้นเหรอไม่อะ แล้วมันก็บอกให้เราใกล้เข้าไปอีกนะครับ เราก็เลยถามว่า นี่หมายความว่าไงอะ ใกล้อะไรวะ เดี๋ยวนายก็จะได้รู้สึกก่อนที่นายจะมองเห็นมันนั่นแหละ เหี้ยอะไรวะ คืออะไรแล้วอะไรใกล้กูอะ เอ้าอะไรครับเนี่ย โอเคไปอาบน้ำแล้วคุณผู้ชมครับ ใกล้อะไรอ่ะ มีอะไรในห้องน้ำปะเนี่ยเหี้ย อาบน้ำก่อน ระแวงแล้วระแวงแล้วกูต้องมองประตูไปก่อนนะครับ อาบน้ำตอนนี้คือห้ามหลับตาเด็ดขาด หลับเมื่อไหร่ผีโผล่แน่นอน ใครก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมโทรมาแบบกวนเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ต้องสงสัยก็มีถึง2คนด้วยกัน คือ พี่ฮูตัวใหญ่กับ ไอหล่อนไฮยานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยโอเคเสร็จแล้ว กูเริ่มระแวงห้องตัวเองว้าย ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่2คนนั้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูไม่ใช่วะ มันดูสูงผอมอะ แต่นั่นมันตัวใหญ่แต่อ้วนอะ โอเค ปิดน้ำก่อนดีกว่าโอเคลืมปิดน้ำเลย ไม่ได้ละ เปลืองน้ำนะครับไป นอนดีกว่าคุณผู้ชมครับ แม่งเอ้ยห้องเราต้องมีประวัติอะไรที่ไม่ดีแน่เลยไอ้เหี้ย ใครเคาะประตูอีกวะ ไม่ไหววะแม่งรบกวนเราเกินไปนะเว้ย เหี้ยเอ้ยเอ้า สัตว์เอ้ยกูรีบปิดเลยไอ้เหี้ย ดูหลังก่อนหลังเข้าหรือเปล่านี่ เดี๋ยวแค่นอนอ่ะมึงปล่อยกูนอนเถอะ ปิดตู้ก่อน กูแปลกๆแล้วนี่ อ๋อรอบนี้ไม่มีใครยืนหน้าประตูด้วย แล้วกู โอเคครับ ดับได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ยใครเนี่ย เอ้ยโอ้ยมาขวากู เอาดี อ้าว bad ending เฉย โหยแล้วเกมนี้ประเด็นคือมี3ฉากจบนะครับ เป็น bad 2เป็น D1 แสดงว่า ต้อง ขึ้นอยู่กับการเลือกตอบด้วยนะมั้งผมว่านะ อ๋อคุณผู้ชมครับผมรู้แล้วทำไมถึงจบแบบ bad ending มันเขียนไว้ว่าเราเข้านอนทันทีนะครับโดยที่ไม่ได้เช็ครอบๆห้องเราก่อนนะ สุดท้ายเนี่ยเพื่อนบ้านก็แอบเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาโจมตีขณะที่เรากำลังหลับอยู่ สุดท้ายแล้วมันก็สายเกินไปนะครับกับการที่เราจะรู้ว่ามีอันตราย ที่เราจะต้องเผชิญนั่นเองนะครับ ก็คือไม่รอดนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่าใครนะคุณผู้ชมครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นไอ้เสื้อน้ำเงินมากกว่านะ เพราะว่าเราไม่ให้มันกินนะแต่กับอีกคนหนึ่งที่ให้ยาก็ดู เหมือนจะเป็นไปได้ว่ะแต่ลักษณะเงาที่เราเห็นเนี่ยมัน ดูไม่ออกจริงๆนะครับว่าเป็นใครแต่ว่า คือเราเห็นว่ามันสูงอ่ะมันสูงกว่าคนที่มาทักเราตอนแรกอ่ะผมก็เลยไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วเป็นใคร แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นใครก็ได้เว้ยเพราะแบบมันมีปมมีปัญหาทั้งคู่เพราะว่าเราก็คิดว่า คนที่มาทักเราตอนแรกเนี่ยเล่นยาด้วยเหมือนกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็จบแล้วเกม Night Knock นั่นเองนะครับ เสียงเคาะประตูในยามค่ำคืนนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ ใครที่ไปพัก สถานที่แปลกๆ หรือสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยก็ระวังตัวไว้ให้ดีด้วยนะครับ ได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปทักนะคุณผู้ชมครับ หรือว่า เจอคนแปลกๆก็พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แล้วก็อย่าเปิดประตูให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัว ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เกมหน้านะคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวะครับ